มาที่ แฮชแท็ก GetWellSoonJimin กันบ้างดีกว่าค่ะ แน่นอนว่าหลังจากที่ทางต้นสังกัดประกาศออกมาว่าหนุ่มจีมินนั้นเขาติดโควิด สิบเก้า แล้วก็ต้องทำการผ่าตัดไส้ติ่งด่วนแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้หนุ่มจีมินเองกำลังพักรักษาตัวอยู่ค่ะ แต่ว่าแฟนๆทั่วโลกเนี่ยก็แห่แหนเข้าไปส่งกำลังใจกันเพียบเลยค่ะ หลังจากที่ทาง Big Hit Music นะคะได้ออกแถลงการว่าจีมินแห่งวง บี ที เอส นั้นติดโควิด สิบเก้า แล้วก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดไส้ติ่งด่วนเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา ในตอนนี้ค่ะจีมินก็กำลังอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัว รวมถึงการกักตัวตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วย โดยข่าวการป่วยและการผ่าตัดของจีมินนะคะทำให้แฟนๆเนี่ยเป็นห่วงอย่างมาก เห็นได้อย่างชัดเจนจากข้อความส่งกำลังใจที่แฟนๆทั่วโลกได้โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียเพราะว่าทุกคนต่างก็อยากให้จีมินนั้นหายป่วยเร็วๆ ในคืนแรกค่ะหลังจากที่จีมินเข้ารับการผ่าตัดนะคะ แฮชแท็ก GetWellSoonJimin ก็ติดเทรนด์ Twitter โลก เพราะว่าแฟนๆ ต่างก็พร้อมใจกันติด แฮชแท็กนี้เป็นจำนวนมากกว่า หนึ่ง ล้านครั้งในคืนเดียว เช่นเดียวกับ แฮชแท็กคำว่าจีมินจีมินหรือจะเป็น แฮชแท็ก We Love You Jimin แล้วก็อีกหลาย แฮชแท็กเลยนะคะที่ติดเทรนด์ Twitter เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็ยังมีสถิติที่แฟนๆ นั้นได้ส่งกำลังใจไปยังจีมินในหลายๆ แพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Weverse นะคะที่ได้โพสต์ติดเทรนด์ของทาง Weverse ไปเลยตั้งแต่คืนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม จนถึงวันนี้ โพสต์ที่ติดเทรนด์ ยี่สิบ อันดับแรกเนี่ยล้วนเป็นแต่โพสต์ที่เกี่ยวกับการส่งความรักส่งกำลังใจ แล้วก็การอวยพรให้กับจีมินหายเร็วๆ ทั้งนั้นเลย เช่นเดียวกับใน TikTok ค่ะที่ แฮชแท็ก GetWellSoonJimin นั้นก็ถูกสร้างขึ้นมาเช่นกัน โดย แฮชแท็กนี้นะคะมีจำนวนผู้เข้าชมเนี่ยเป็นจำนวนเกือบ สิบ ล้านวิวแล้ว ข่าวการป่วยด้วยโรคโควิดและการเข้ารับการผ่าตัดของจีมินค่ะถูกรายงานผ่านสื่อระดับโลกมากมาย ส่งผลให้จีมินนั้นเป็นศิลปินชาวเอเชียหนึ่งในไม่กี่คน ที่ข่าวการป่วยของเขาถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกในระยะเวลาที่รวดเร็วมากๆ เนื่องจากว่าทางสำนักข่าวระดับท็อปนะคะอย่าง ซี เอ็น เอ็น Rolling Stone เอ็น เอ็ม อี Billboard Forbes Health Page six iHeartRadio Wall Street Journal Mail Online แล้วก็อีกมากมาย ก็พร้อมใจกันรายงานข่าวนี้ ซึ่งจากการตรวจสอบค่ะ ก็พบว่ามีสื่อทั่วโลกมากกว่า หนึ่งร้อย สื่อเลยนะคะ ที่รายงานข่าวการติดโควิด สิบเก้า และการเข้ารับการผ่าตัดของจีมินค่ะ จนถึงตอนนี้แฟนๆ ก็ยังคงร่วมส่งกำลังใจอยู่นะคะ เพราะว่าเมื่อวานเราก็ได้รายงานข่าวไป แล้วแพรก็ได้แอบกดเข้าไปดูในแฮชแท็กนี้
ครับผม
เป็นแฮชแท็กที่ร้อนแรงมากจริงๆ คือแทบจะขึ้นวินาทีต่อวินาทีเลยพี่ซัน
อืม อืม
มีคนทวีตเข้าไปตลอดเวลา ก็เลยได้รับรู้ถึงความรักที่แฟนๆ เนี่ยมีต่อหนุ่มจีมินคนนี้จริงๆ หายไวๆนะคะ
ครับผม